สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ลุงลมพามาใส่กุ้ง มาหากุ้งไปก้อย อยู่นำบ้านแล้วครับ บ่ได้ไปไกล เพิ่นว่าวันพระ ผมเลยบ่ไปไกล เห็นหลวงพ่อเพิ่นว่าปาณาติปาตา เพิ่นว่า ผมก็เลยว่าปานากูบ่ไปมื้อนี้ บ่เห็นเพิ่นว่ากุ้งนาติปาตา ก็เลยมา พี่ครับ หม่องเฮาใส่ เอา ติดตามนำลุงลมอีกครับ มื้ออื่นเช้า เดี๋ยวผมก็สิไล่ใส่ไปก่อน มื้ออื่นเช้าจั่งมาลุ้นนำกันเนาะครับนะ ฝากเอฟซีทั้งไกลทั้งใกล้ ทั้งในประเทศนอกประเทศ ซอยกดไลค์กดแชร์ เป็นหมู่เป็นพวก กดติดตามกดกระดิ่ง ติ๊งติ๊งให้กันครับ ไป ที่นี่เว้าแล้ว พรุ่งมื้อเช้าเจอกันครับ ไป เอาพยายามกุ้งกันครับพี่น้อง ดักกุ้งไว้เมื่อคืน เมื่อวานนี่ เอาพยายามเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใด ไปนำกันครับ มาเบิ่งหลังนี่ครับพี่น้อง หลังแรก หลังแรก เป็นจั่งใด พอได้ป่นได้แจ่วบ่ บ่หวังหยังหลายหรอก โอ้ ไคแน่อยู่ครับ ได้อยู่ครับคุณ ได้อยู่ ได้อยู่ แจ่วอยู่ ได้ป่นอยู่ ไป นำกันครับพี่น้อง ไปเบิ่งหลังสองนำกันอีก หลังสอง หลังสอง คือว่าห่างกันปานใด ตาบ่ดีปานใดแล้ว บ่ได้ ที่ใส่ล่ะ นี่ หลังที่สองครับพี่น้อง หลังที่สองสิเป็นจั่งใด โอ้ หลังที่สองก็ไคอยู่พี่น้อง หลังที่สองดีอยู่ครับ หลังที่สองก็ได้อยู่พุ่น ได้อยู่ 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 โอ้ ไปเบิ่งหลังที่สามพี่น้อง อยู่ไกลกันแน่เด้อ เบิ่งหลังที่สามพี่น้อง หากินบ้านนอกคอกนาเฮาพี่น้องเอ้ย โอ้ หลังที่สามก็ใส่ได้อยู่พี่น้อง โอ้ หลังที่สามก็ได้อยู่พี่น้อง ได้หลายอยู่ ได้หลายอยู่ หลังที่สาม เอา เอา ติดตามนำกันพี่น้อง ติดตามนำกัน บักหอยนี่มักหลายแท้บักหอย หอย บักหอย หลังที่สี่ก็ดีพี่น้อง โอ้ หมานอยู่พี่น้อง พุ้น หลังที่สี่ก็ได้อยู่ อ้าว ไป เบิ่งหลัง เบิ่งหลังที่ห้า เอาวางไว้ซื่อๆ เทิงโคกพี่น้อง โอ้ บ่เข้าท่า มันอยู่น้ำบ่ลึกพี่น้อง โอ้ กำไว้เฮา หลังนี้บ่ค่อยถืกพี่น้อง หลังที่ห้า ไป เบิ่งหลังนี่พี่น้อง โอ้ ได้อยู่พี่น้อง ได้อยู่ ได้อยู่ อ้าว ไป ครับ มาถึงหลังนี้พี่น้อง โอ้ย เอาหลังนี้ เอา ไปปนอยู่พี่น้อง ไป เอา ทิ้ง เป็นแปนเนี่ย โอ้ย เต่าเขา มันก็บ่ใคร่ยั่งแล้ว เต่าเขาว่ามันตายเลยติ โอ้ย มันเข้าไปกินหยัง โอ้ย ไป ไปหาเขา เต่าเขาพี่น้อง เอ้า ใส่ได้อยู่ ตอนนี้ก็ถือว่าได้ป่นได้แจ่วอยู่พี่น้อง มา ติดตามนำกันอีกครับพี่น้อง โอ้ อันนี้คือสิฮ้างไวแท้ ไป เอา ได้อยู่ครับพี่น้อง ได้อยู่ ได้อยู่ บ่ถือว่าหลาย ไป ตื่มกันพอได้ป่นพี่น้อง เอา พอได้ป่น ได้ป่น มาดูหลังนี้ โอ้ เข้าท่าอยู่ดอก ป่นอยู่พี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้กันเด้อพี่น้องเด้อ ติดตามนำกัน โอ้ เข้าท่าอยู่ ไป พี่น้องไป ไปนำกันอีก ขึ้นลงบ่สนิท ลงบ่สนิท หลังริมๆ นี่ โอ้ หอย หอย บักหอย โอ้ ได้อยู่พี่น้อง หลังนี้ได้อยู่เพีย หลายอยู่พี่น้อง พี่น้อง อ่ะ ติดตามแล้วกัน ไป หลังนี้พี่น้อง โอ้ ถืกอยู่พี่น้อง ถืกอยู่ครับ ถืกอยู่ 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 อ้าว หมานแล้วมื้อนี้เฮา เดี๋ยวเฮาไปสรุปกันอยู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ เบิ่ง เฮาใส่เด้อพุ่นครับ หากินนำบ้านนอกคอกนาเฮาพี่น้อง มาเบิ่งหลังนี้ พี่น้องเอ้ย บ่หาก็บ่ได้กิน เอ้า อันนี้บ่ใครถืกปานใดวะ โอ้ย นี่หลังเดียว ถืกสามสี่ตัว มื้อนี้ได้หลายอยู่ครับพี่น้อง กุ้งเต้น กุ้งเต้น เต้นเต้นอยู่พุ้นพี่น้อง ว้า สดๆ ใหม่ๆ เลย หลายๆ ครับ มื้อนี้หลาย
เอาไปก้อยเด้อ
ตัวครับ
ก้อยใส่บักกอกจ้า
เต้นๆ อยู่เลยครับพุ้น มื้อนี้ได้หลายพุ้น ดู อันนี้คุณหอยครับ คุณหอย คุณหอย มื้อนี้พวกสั่งไว้ได้กินแท้ครับ คนกำลังมักก้อยใส่บักกอกครับ มา ผู้ใดอยากกิน ก้อยกุ้งเต้น กุ้งเต้น กุ้งเต้น กำลังเรียกเอาอันนั้นออกครับ ครับ โอ้ เต้นๆ เด้อครับเด้อ พุ่น จัดส่งเพิ่นแล้วพี่น้อง จัดส่งเพิ่น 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 คนสั่งไว้หลาย
มาเอาเด้อไปก้อย ใส่บักกอก
เอา ไปขอนำป้าแดงพุ้นละครับ เต้นๆ อยู่ครับ ได้หลายอยู่ กะมังบ่น้อยเด้อครับพุ้น มื้อนี้ได้หลายครับ ไปถ่ายกะบ่ได้ให้พี่น้องเบิ่งเบิดดอก เพราะว่ามันลงน้ำเลิกน้ำตื้นไป เอาครับ เจอกันคลิปหน้าเด้อครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ลุงลมเนี่ยครับ ติดตามนำกันครับ สวัสดีครับ